Sneaker Brand ผลิตภัณฑ์น้ำยาซักแห้งรองเท้าผ้าใบและรองเท้าหนังเพื่อคนรักรองเท้าโดยเฉพาะ ถ้าคุณสนใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไว้ได้นะครับ จะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปในวันนี้ผมก็จะเอาบทสัมภาษณ์ของเอริคเทนฮากที่ได้คุยเกี่ยวกับการเสริมทีมของ manchester united เพื่อจะต่อสู้แย่งแชมป์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้ามาให้รับฟังกันครับผม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับเอาล่ะเทนฮากเขาก็ได้พูดเกี่ยวกับการเสริมทีมในฤดูกาลหน้าในการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับใช่ผมคิดแบบนั้นเราต้องเสริมทีมแต่แน่นอนล่ะมันเป็นเรื่องของอนาคตเราต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะแน่นอนเราได้แสดงให้เห็นแล้วและพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราสามารถเอาชนะทีมที่ดีที่สุดในโลกได้ดังนั้นใช่เลยเราสามารถแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เราต้องการที่จะแข่งขันมันและเราต้องการที่จะชนะพวกเขาแต่ว่าตอนนี้เรายังมีหนทางอีกยาวไกลผมคิดว่าผู้จัดการทีมควรจะเป็นบุคคลที่สำคัญเท่าๆกับนักกีฬาในสโมสรคุณต้องสนับสนุนผู้จัดการทีมและก็เชื่อมั่นในกลยุทธ์ของเขาและวิธีการทำงานของเขาคุณต้องเชื่อมั่นดังนั้นคุณต้องสนับสนุนพวกเขาในการสร้างทีมของเขาท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกันไม่มีใครทำคนเดียวได้หรอกพวกเรามีงานมากมายที่จะต้องทำเรามีอีกหลายด้านที่จะต้องจัดการส่วนเรื่องงบประมาณในการจัดการทีมผมไม่รู้เหมือนกันที่ผมรู้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งสโมสรแห่งนี้ต้องการจะต่อสู้แย่งแชมป์มาให้ได้และก็สำหรับถ้วยรางวัลอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันจำเป็นจะต้องมีเงินทุนมากสำหรับสิ่งนั้นและก็ท้ายที่สุดแล้วระดับของนักเตะมันจะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จถ้าคุณมีนักเตะที่ดีพอคุณก็จะสำเร็จแต่นักเตะคุณไม่ดีพอคุณก็มีโอกาสมากที่จะล้มเหลวและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ทุกคนรู้ว่าต้องใช้เงินทุนในการสร้างทีมและผู้เล่นระดับท็อปมันต้องใช้เงินซื้อมาและนี่ก็คือสถานการณ์ปัจจุบันในโลกฟุตบอลสมัยใหม่นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของเอริคเทนฮากที่ให้ไว้เกี่ยวกับการเสริมทีมในช่วงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับผมส่วนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้ครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์ครับเพื่อที่คนอื่นจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นส่วนคลิปในวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ